แต่ว่าแอบชิมผลไม้พี่บอยนะครับ อย่างแรกหมดเลยครับ นี่ครับ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศสดๆ อืม หวานครับ สุดยอด อืม
โอ้ยบ่ได้มาง่ายอะเนาะ
เปื่อยพี่
บ่ได้มาหรอกกินเหล้าเมาอยู่พุ่นล่ะ
อืม
เสียอยู่
เมนูต่อไป มันเฮ็ดกินได้อันนี้พริก โอ้มีบวบป้อม สุดยอดเลย ลวกนี่หวานสุดๆแกงใส่ลงไปกับหวานสุดๆ ครับเมนูที่ชิมได้ เจอบักซีดา แต่ให้กับฝรั่ง แล้วผมเป็นบักซีดาครับ อือหือ สุดยอด หวาน เปรี้ยวนิดๆหวานอมเปรี้ยว สมบูรณ์แบบครับ เก็บพอแล้วครับ เบิดแน่นอนเหมือนนี้ต้องห่วง ผมว่าเยอะครับ จิ้มบนแคนนี่ครับ มะเขือเทศครับที่ดา